ก่อนประนมก้มเกล้าหนาวดวงจิต น้อมอุทิศ ฝากกายถวายเสียง ลำลึกคุณบรรพไทย ได้พากเพียร ได้ร่ำเรียน รบสู้กู้ชาติไทย ท่าลำวีระมหาเทพ ของโรงเรียนสำนักดาบพุทไธสวรรค์นั้น ถือว่าเป็นท่ารำเฉพาะ มีเอกลักษณ์และท่ารำที่สวยสดงดงาม การลำดาบสองมือ ใช้ท่าพรมสี่ทิศ ท่าถอดฝัก ท่าหงปีกหัก ท่าขนานสอดสร้อย ท่า กลับหัวสนาม ท่าเสือทำลายห้าง ช้างทำลายโลง ท่าตัดเทียน ท่าลำล่อ และท่าสอดสร้อยมาลา การลำง้าว ท่าพรมสี่ทิศ ท่าเดินพรม ท่าปกหน้าปกหลัง ท่าโจโฉลูบหนวด ท่ากลับหัวสนาม ท่าเชิญธง ท่าตรวจพล ท่าลำล่อ และท่าสอดสร้อยมาลา เพื่ออนุรักษ์สืบสานรักษาและต่อยอดศิลปะการต่อสู้ของไทย สู่อนุชนรุ่นหลัง สมดังคำกล่าวที่ว่า ไทยสร้างชาติด้วยดาบมวย เราอนุชนควรช่วยรักษา เพื่อสืบทอดศิลปะอันล้ำค่า บรรพบุรุษ ให้มาคู่แผ่นดิน เอาไปเถิดแผ่นดินถ้าสิ้นชาติ เอาไปเถิดชีวาถ้าตรักใส เอาไปเถิดแผ่นดินข้าถ้าสิ้นใจ เอาไปเถิดแผ่นดินไทยกูให้มึง แต่กูขออย่างหนึ่งมึงจงรู้ กูจะสู้จนสิ้นไม่หวั่นไหว ถ้ามึงอยากได้นักแผ่นดินไทย จงข้ามศพกูไปให้รู้กัน แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูสิ้น เคยดาวรุ่นสิ้นชีพใช่โศกสัน ด้วยชีพนี้พร้อมถวายองค์ราชัน กูไม่หวั่น กูจะสู้ กูสัญญา โรงเรียนสำนักดาบพุทไธสวรรค์นั้นเป็นสถานฝึกศึกษาการศาสตร์การต่อสู้ของคนศึกในสมัยโบราณ และมีมรดกตกทอดเป็นวิทยาการอันล้ำค่าในปัจจุบัน เมื่อครั้งประเทศไทยอยู่ในสมัยกลางยุคระหว่างที่กำลังรวบรวมอาณาจักรคนไทยได้ฝึกศึกษาการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยอาวุธต่างๆ เช่นกระบี่ ดาบโล่ ด้ามง้าวทวนและพลอง เป็นต้น ถึงแม้ว่าบ้านเมืองจะอยู่ในความสงบของไทย ก็ต้องฝึกอาวุธต่างๆอยู่นั่นเอง เพื่อเป็นการพร้อมอยู่เสมอ กระบี่กระบองเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวอันดีของคนไทยมาแต่โบราณ ศิลปะประเภทนี้คงเคยจะหลงลืมมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือประมาณ 400 ปีมาแล้ว ดาบเป็นอาวุธที่ใช้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์การสู้รบ นักดาบจะถือดาบด้วยมือข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ ซึ่งจะดูเหมือนงาช้าง ดาบทำด้วยเหล็กอย่างดี ใช้สำหรับฟันหรือแทง สำหรับง้าวอาวุธชนิดนี้ใช้บนหลังช้างใช้สำหรับฟันหรือแทง เช่นง้าวมีลักษณะคล้ายดาบแต่ด้ามยาวกว่า ข้าคือนักรบผู้เก่งกล้า ข้าคืออาสาผู้ยิ่งใหญ่ สู้ศึกปกป้องพี่น้องไทย เหลือชื่อฝากไว้นิรันดรหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 6 ขอจบการแสดงอาวุธไทยโบราณไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับ